อ่ะ
มาเริ่มต้นกันเลยนะครับวันนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับแน่นอนนะเรื่องของการ
ค่ะ
ส่งตัวชาวอุยกูร์ซึ่งเขาถูกกักตัวอยู่ที่ตม.บ้านเราเนี่ยเป็นสิบปีแล้ว
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วประเด็นมันเริ่มมาจากที่คุณกนวีสืบแสงเนี่ย
อืม
นะสสพรรคเป็นธรรมเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กบอกโอ้ยมีรถ ขนชาวอุยกูร์ปิดสติ๊กเกอร์ปิดทับโลโก้สำนักงานตำรวจแห่งชาติหมดเลยไม่รู้ไปไหนอะไรยังไงเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่าก็ตอนนี้พอคุณกนวีออกมาโพสต์ปุ๊บเนี่ยบรรดานักสิทธิมนุษยชน เอ็น จี โอ อะไรต่างๆสสพรรค ประชาชนเขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รวมทั้งสื่อด้วย สื่อบางส่วนที่ก็มี มุมมองแบบสิทธิมนุษยชนจ๋าหรือบางคนก็ไม่ได้จ๋าแต่ตั้งข้อสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งว่า เย็นเนี่ยมีข่าวว่าคุณภูมิธรรมในฐานะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเนี่ย แล้วก็ตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเพื่อชี้แจงกรณีนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วรัฐบาลทำอะไรลงไปบ้างนะครับ
ค่ะ เพราะว่าในสภาเมื่อวานนี้มีการตั้งกระทู้นี้ขึ้นมาได้ข่าวว่าเดือดระดับหนึ่ง
อ่า อ่า
จนประธานกรวีต้องพักการประชุมไปสิบนาทีอะค่ะเพราะว่าทางพรรคประชาชนเองเนี่ยพยายามจะขออภิปรายเรื่องนี้เห็นได้ชัดนะคะว่าเพื่อไทยเองเนี่ยพยายามที่จะแบบเอ้ยงั้นนับองค์ประชุมไหมอะเอ้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะจนท้ายที่สุดก็อภิปรายไปแต่ว่าก็ได้นำเรื่องนี้ส่งให้ทางนายกรัฐมนตรีค่ะขอพาไปดูก็แล้วกันเพราะอย่างที่พี่ก้องบอกไปเนี่ยมันมีการตั้งข้อสังเกตและข้อสังเกตบางอย่างมันอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งระดับประเทศก็เป็นได้เน้นย้ำนะว่าชาวอุยกูร์ที่ว่าตรงนี้อยู่ที่คุกตมของเราเนี่ยมาสิบกว่าปีละ
อ่า อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยส่งต่อไปยังประเทศที่สามที่เขาร้องขอมาแต่คุณผู้ชมคะเขาไม่ได้ร้องขอทั้งหมดเราส่งไปตามที่มีการร้องขอมาดังนั้นที่เหลืออยู่ตรงนี้ค่ะไม่มีประเทศที่สามที่ไหนเนี่ยยอมรับคนเหล่านี้กลับเข้าไป
อืม อืม
แล้วมันก็เป็นภาระของบ้านเราในการจะต้องดูแลท่ามกลางเขาควายที่มันพร้อมจะขวิดเราทั้งสองข้างอะค่ะ
อืม เขาควายที่ว่านี่คือ
อืม
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า dilemma นะคือเราอยู่ท่ามกลาง
ใช่
dilemma เนี่ยนะหมายถึงว่า
หนีเสือปะจระเข
อันนี้ตะวันตก้นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จีนใช่ไหมครับขยับเอียงไปทางขวา
ใช่ค่ะ อืม
ก็จะโดนอีกฝั่งหนึ่งจิ้ม
ถูกต้อง
อีกขยับไปทางซ้ายมากไปอีกฝั่งหนึ่งจิ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การกำหนดนโยบายเรื่องนี้ต้องรอบคอบนะ
ใช่ค่ะ
เราจะไปตามกระแสเรื่องโอ้ยสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาอยากไปเนี่ยก็ต้องให้เขาไป
ค่ะ
ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้หมายถึงว่าคนที่เขาดูแลเรื่องนี้เขาคิดมากกว่าเรื่องของการแสดงจุดยืนแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะพอดีเมื่อวานมันมี ซึ่งถ้าตามข่าวอยู่แล้วได้ฟังที่คุณภูมิธรรมแถลงเนี่ยคุณจะไม่ถามแบบนี้ไง
อืม
เมื่อวานเนี้ยเพจติ่งข่าวเนี่ย Workpoint อะค่ะ ขออนุญาตเอ่ยถึงก็แล้วกัน เขาโพสต์ถามว่าคนที่บอกว่าส่งอุยกูร์กลับไปจีนดีแล้วน่ะ ประเด็นคือเขาขอลี้ภัย และรัฐบาลตุรกีพร้อมรับทั้งหมด แต่เราดันส่งกลับไปจีนที่เขาหนีมา
อืม
เมื่อวานนักข่าวเนี่ยเอาเรื่องนี้ถามคุณภูมิธรรมด้วยนะคะ
อืม
คุณภูมิธรรมตอบประเด็นนี้ชัดเจน ถือว่าเรื่องนี้ชัดเจน ไปฟังช่วงที่คุณภูมิธรรมตอบนักข่าวค่ะ
นะครับเชิญท่านสื่อมวลชนมีคำถามเชิญนะครับ
ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ทำไมอยู่จีนถึงทำหนังสือขอให้ส่งกลับในช่วงนี้คะ แล้วการขอไปประเทศที่สามอะค่ะ เมื่อช่วงบ่ายค่ะ ทนายความแจ้งว่าเคยประสานขอไปประเทศที่สาม แล้วก็ทางประเทศที่สามตกลงที่จะส่งตัวให้ แต่ว่าทางการไทยไม่ปล่อยให้ไปค่ะ ตรงนี้อยากจะให้ชี้แจงค่ะ
ข้อข้อเท็จจริงก็คือ เคยมีตุรกีขอมา เราได้จัดส่งไปแล้วประมาณร้อยกว่าคน ส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็คน คนชราส่วนหนึ่งกับบางส่วนที่ไป ก็ตอนนั้นเขาได้ไปร้อยคนหลังจากนั้นเราสิบปีเราไม่เคยได้รับการติดต่อ เมื่อ สักเดือนกว่าๆทางท่านทูตสหรัฐกับทูตหลายประเทศได้คุยกับผมผมก็ได้เรียนชี้แจงไปว่าหนทางในการจัดส่งผู้เข้ามาประเทศผิดกฎหมายเนี่ยมีแค่สองหนทางตามกฎหมายสากลส่วนที่หนึ่งก็คือส่งไปประเทศที่สามถ้าเขาไม่รับเราถึงนั้นอันนี้จึงเป็นเหตุที่ทำให้เราต้อง จับเขาอยู่ในในความคุมขังอยู่ถึงสิบกว่าปีเพราะมันไม่มีผู้รับนะครับจริงๆเราไม่ได้อยากให้เขาขังอยู่ในที่เรานะครับแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ทำไปมันก็ไม่ ไม่เหมาะสมในสิทธิมนุษยชนแต่มันเนื่องจากไม่มีคน รับไปเราก็ต้องดูแล
ฮะ
เรื่องนี้คุณภูมิธรรมตอบชัดเจนเพราะนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะมันมีประเทศที่อยากจะรับเข้าไปไม่ใช่หรอ
อ่า
คุณภูมิธรรมบอกว่ามีจริง ตุรเคียหรือตุรกีเนี่ยเคยรับไปแล้วร้อยกว่าคน แต่ครั้งนั้นเป็นเด็กผู้หญิงและคนชราค่ะ
อืม
แต่นี่คือส่วนที่เหลือ
ครับ
พอที่เหลือปุ๊บประเทศที่สามเขาไม่รับอ่ะก็เป็นภาระเราไม่งั้นเนี่ยไม่อยู่ในคุกตมของเราสิบกว่าปีหรอก
อืม อ่า
แล้วคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเมื่อเดือนกว่าๆที่ผ่านมาได้คุยกับทางจีนกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ บอกว่าเฮ้ยก็ต้องปฏิบัติตามแนวทางนะแนวนโยบายแนวข้อกฎหมายนะ
อืม
ก็คือว่า จะต้องส่งไปประเทศที่สาม แต่มันก็วกกลับไปอันเดิมว่าไม่มีประเทศไหนเนี่ยร้องขอชาวอุยกูร์เหล่านี้เข้ารับไปเป็นผู้ลี้ภัยเลยอะค่ะ
อืม ครับ
มันก็จึงทำให้เราเนี่ยต้องให้คนเหล่านี้อยู่ในคุกตมของเราสิบกว่าปี
คือมันมีทางเลือกแบบนี้ที่คุณบุญธรรมบอกหนึ่งส่งประเทศที่สาม
ถูก
ตามที่เขาร้องขอต้องเขาร้องขอด้วยนะ
ถูกค่ะ
นะถ้าเขาไม่ร้องขอเราจะไปยัดเยียดเอ้ยรับไปหน่อยเถอะ
ไม่ได้
เจ้าของประเทศนั้นเขาไม่ไม่รับก็ไม่ได้กรณีตุรกีที่แบบโพสต์สามบรรทัดแล้วก็เป็นความจริงอันสุดยอดแล้วเนี่ยไม่ใช่นะมันมีรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่เมื่อกี้เราเปิดเสียงคุณภูมิธรรมให้ดูแล้วว่าตุรกี รับจริงแต่รับไปบางส่วน ส่วนที่อยู่เนี่ยสิบกว่าปีนี่คือเขาเขาไม่ได้รับแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีเหตุผลอะไรที่ไทยเราเนี่ยจะต้องกักขังเขาไว้สิบกว่าปีถูกูไหมแต่ปัญหาคือเขาไม่มีปลายทางที่จะไป
ถ กถูกค่ะ อืม
นะอันนี้อันหนึ่งสองก็คือว่า เมื่อได้คุยกับทางการจีนว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยนะ
อืมอืม อืม
แล้วจีนก็บอกโอเคเพราะนี่คือพลเมืองของเขาตาม
ค่ะ
ตามกฎหมาย
กฎหมายใช่
นะส่วนจะจะเชื้อชาติอะไรนั้นอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นพลเมืองของเขาแล้วเขายินดีที่จะรับกลับ
อืมอืมอืม
นะ
ค่ะ
ก็ต้องต้องให้เขากลับไปเพราะหนึ่งนี่คือเขาเข้าเมืองเราเนี่ยผิดกฎหมาย
ใช่ค่ะ อืม
นะจึงต้องไปอยู่ในตมไงอยู่ที่กักขังของตมนี่ทางการจีนเนี่ยเมื่อวานนี้ที่คุณภูมิธรรมแถลงเนี่ยนะครับหลายแถลงหลายคนเลยเป็นทางการเนี่ย
ค่ะ อืม
เขารับประกันเรื่องความปลอดภัยสถานทูตจีนเนี่ยออกแถลงการเลย
ค่ะ ใช่
อะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
และใดๆพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนี่ไงสมัครใจกลับด้วย
อืม
คือนอกจากประเทศที่สามหรือประเทศต้นทางรับกลับเนี่ย
อืม
กลุ่มอุยกูร์เหล่านี้ต้องเต็มใจที่จะเดินทางไปด้วยนะคะอ่าเพราะฉะนั้น
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ตามนี้ถึงแม้ว่าวันนี้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสหรัฐนะพี่ก้อง
อืม
ยู เค
อืม
ยุโรปต่างๆ
อืม
ประณามบ้านเรา
อ่า
กรณีที่ส่งกลับชาวอุยกูร์ค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ยถึงกับโพสต์ใน X นะเมื่อวานนี้นะเออเมื่อเช้าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เมื่อเช้าเมื่อเช้า
อ่าเมื่อเช้าเลยเนี่ยนะครับ
อ่าว่าอย่างนี้ค่ะ
อืม
ก็คือมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ยแถลงผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงเลยนะคะประณามไทยค่ะเกี่ยวกับการบังคับแค่คำว่าใช้คำว่าเนี่ย forcibly return เนี่ยคือการส่งกลับไปอย่าง ผิดกฎคือไม่ถูกต้องอ่ะ
อืมอันนี้ก็ผิดแล้ว
อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วประโยคนี้
อ่าไม่ใช่แล้ว
บอกว่าเราบังคับส่งกลับชาวอุยกูร์กลับไปจีนนะคะบอกขอประณามด้วยถ้อยคำที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ต่อการบังคับส่งกลับชาวอุยกูร์อย่างน้อย สี่สิบ คนไปยังจีนที่ซึ่งพวกเขาไม่ได้รับสิทธิตามวิถีทางที่ถูกต้องตามกฎหมายและเป็นที่ซึ่งชาวอุยกูร์เผชิญกับการตกเป็นเหยื่อถูกบังคับใช้แรงงานและการกระทำทารุณสหรัฐตระหนกกับการดำเนินการของไทยเสี่ยงต่อการละเมิดพันธะระหว่างประเทศที่ไทยเนี่ยอยู่ภายใต้อนุสัญญาของสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทรมานและอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการสูญหายก็วามพลามพลามไปปุ๊บจนกระทั่งเจ้าตัวบอกว่าสหรัฐเร่งเร้าให้รัฐบาลประเทศต่างๆที่มีชาวอุยกูร์เนี่ยเข้ามานี่หาพวกนะ เพื่อให้ได้การปกป้องและไม่ยอมส่งคนเหล่านี้กลับไปยังจีนและสหรัฐยังเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่จีนเปิดให้มีการยืนยันอย่างเป็นประจำเรื่องความเป็นไปของชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับรัฐบาลไทยจะต้องยืนยันและตรวจสอบอย่างเต็มรูปแบบว่าที่ส่งไปแล้วนั้นเนี่ยทางการไทยเอ่อขออภัยทางการจีนได้ปกป้องสิทธิมนุษยชนของชาวอุยกูร์ค่ะ
อื คือคุณก็มาตั้งเงื่อนไขหนึ่งสองสามสี่แต่คุณเปิดหัวด้วยการด่าเราไปแล้ว
อืมอืมถูกค่ะ
ใช่ไหมเปิดหัวด้วยการประณามรัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกาคนนี้คุณพิมพ์จำได้ไหม
ค่ะ
ตอนรับตำแหน่งใหม่ๆแล้วเขาไปตอบคำถามสื่ออเมริกาเองทำให้เขาเปิดเผยว่าเขาไม่รู้จักว่าอาเซียนอยู่ตรงไหน
ใช่
นะแต่พอแบบนี้ปุ๊บเนี่ย คือเรื่องนี้มันอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นเรื่อง ระหว่าง
เขาควายอ่ะ
คือชาวอุยกูร์เนี่ยนะ
เออ
ด้านหนึ่งก็ถูกเป็นเครื่องมือในเกมอำนาจ ระหว่างอเมริกาตะวันตกแล้วก็จีน
อืม
นะตะวันตกก็พยายามจะกล่าวหาว่า
อืม
จีนเนี่ยทรมานทรกรรมชาวอุยกูร์
ค่ะ
จีนก็บอกเฮ้ยเราก็ดูแลเขาเหมือนเสมือนหนึ่งเป็นพลเมืองของเรา
อืม อืม
ตามปกติเว้นแต่ว่า มีบางกลุ่มที่มีแนวคิดเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนอันนี้ก็ต้องว่ากันไป
ค่ะ
นะครับเพราะว่าใน เนี่ยเลยทำให้ผมได้รู้จักไง
อืม
ว่า ในสื่อสังคมเนี่ยนะครับเขาก็พูดถึงว่ามีดาราสาวชาวจีนซึ่งมีเชื้อสายอุยกูร์เนี่ยซึ่งดังมากชื่ออะไรนะ
ตีลี่เลอปาค่ะ
อ่าเนี่ยนะผมไม่รู้จักแต่ว่าพออ่านเจอเออ อันนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าด้านหนึ่งเนี่ยจีนเขาก็จะบอกว่า
อืม
เขาก็ให้สิทธิ์ทุกคนอ่ะไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติไหนแต่จีนเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงหลักความเป็นเอกภาพของชาติ
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขายอมอ่อนในเรื่องนี้นี่นะ
อืม
แล้ว ไอ้กระบวนการแยกดินแดนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชนกลุ่มน้อยใดก็ตามซึ่งด้านหนึ่งก็มีตะวันตกหนุนหลังอยู่เนี่ยนะครับจีนก็กล่าวหาว่าตะวันตกเนี่ยหนุนหลังอยู่
ค่ะ อืม
นะถ้าเขายอมจุดหนึ่งเนี่ยคุณคิดดูว่าจีนจะแตกเป็นกี่เสียงกี่เสียง
ใช่ค่ะ
นะครับเหมือนบ้านเราเนี่ยนะคือเราก็ให้สิทธิคนทุกคนในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยเท่ากันหมดนะเพียงแต่ว่ามันก็มี คนบางกลุ่มนะ ที่พยายามเอาความแตกต่างนี้ขึ้นมาเป็นประเด็น
ค่ะ
เรื่องแยกดินแดนเรื่องเรื่องสามจังหวัดเนี่ย
อืม
คือเมื่อวานผมเห็นกสมเขาออกแถลงการ
ค่ะ
แล้วก็ก็นี่พูดตรงๆนะกสมก็เชื่อมโยงแบบโอ้โหเป็นตุเป็นตะเลยบอกว่าการส่งชาวอุยกูร์กลับไปเนี่ยจะทำให้เรามีปัญหากับประเทศตะวันออกกลาง
อืม
นะมีปัญหากับ โอ ไอ ซี องค์กรไอ้มุสลิมอะไรอิสลามต่างๆเนี่ยแล้วมันจะมีผลต่อการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อิสลามอืม ค่ะ
อันนี้ก็ไปไกลนิดหนึ่ง
โกโซบิกไปหน่อย
เออนะไปไกลนิดหนึ่งนะฮะ
เออเออ เออเออ
เออ
คือมันก็ต้องถามสหรัฐอเมริกากลับนะคะว่าขนาดผู้นำของคุณคนปัจจุบันเนี่ยเขายังจะจัดการกับปัญหาผู้ลี้ภัยเลยนะคะถูกไหมล่ะคือไม่ใช่ว่าไม่มีมนุษยธรรมนะคะแต่เข้ามาแล้วเนี่ยถ้าคนกลุ่มนั้นมาสร้างปัญหาให้คนในท้องถิ่นหรืองบประมาณ
อืม อืม
ไม่ต่างกันเลยคุณผู้ชมเมื่อวานเรารายงานข่าวไปก็คือเรื่องของโรงพยาบาลตามชายแดนนะคะ
ฮะ อืมอืม
เอาละถึงแม้คุณสมศักดิ์จะบอกบ้าบอไม่ถึง เก้าหมื่นสองพันแค่
อ่า
สองพัน กว่าล้านบาทเท่านั้นเองตัวเลขจริงไม่จริงไม่รู้รู้แต่ว่ามันเพิ่มทั้งค่าใช้จ่ายและเพิ่มภาระให้คุณหมอให้คุณพยาบาลและโรงพยาบาลตามแนวชายแดนนะคะอันนี้มันเป็นปัญหาของคนต่างด้าวที่เข้ามาและมันจะรวมถึงว่าถ้ากรณีเนี้ย
อ่า
ลี้ภัยเข้ามาหรือจะอะไรก็แล้วแต่เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ
ครับ